ที่นี่นะคะถ้าคุณไปเจอว่าเราก็เป็นแอปเหมือนกันนั่นก็เป็นแอปเหมือนกันคำว่าแอปพลิเคชัน นะคะคำว่าแอปพลิเคชันมันคือ อะไรก็ได้ที่สามารถดาวน์โหลดจาก App Store Play Store ได้ ถ้าเจออันนั้นอะเรียกว่าแอปพลิเคชันแต่ถ้าไป search ใน App Store Play Store แล้วมันไม่เจอมันไม่ได้เรียกว่าแอปทุกคน เข้าใจปะ ไม่ได้เรียกว่าแอป จะเรียกว่าแอปได้ก็ต่อเมื่อสามารถดาวน์โหลดใน App Store Play Store ได้ นะคะและ Shop Genix ของเราสามารถดาวน์โหลดใน App Store Play Store ได้ค่ะทุกคนค่ะและที่สำคัญณวันแรกค่ะทุกคนณวันแรกนะคะเปิดตัวแอปพลิเคชันตอนประมาณวันที่1สิงหานะคะแอปนี้นะคะอยู่อันดับที่ 3,000 คือหาอันดับไม่เจอทุกคนนะอันดับที่ 3,000 ไกลไหมภายในระยะเวลาแค่ไม่ถึง2เดือนมั้ง อันนี้ติดอยู่ top 10 ของ Play Store เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะคะหลายๆคนอาจจะมีคำถามในใจแต่เสียงมันไม่ส่งมาถูกไหมคะว่าเฮ้ยแอปนี้มันหลอกลวงหรือเปล่าแอปนี้มันเป็นแอปผิดกฎหมายหรือเปล่านึกออกไหมหลายๆคนก็จะมีคำถามเหล่านี้แอปมันจะบินหรือเปล่าวะนึกออกไหมแอปมันจะบินหรือเปล่าวะเดี๋ยวเปิดมาแอปมันจะปิดตัวหรือเปล่าวะแอปพลิเคชันมันสามารถถูกดาวน์โหลดใน App Store Play Store ได้นะคะ App Store Play Store หรือ Apple กับ Android อะค่ะนะคะเขาก็จะต้องมีวิธีการตรวจสอบ นะความถูกต้องความปลอดภัยว่าการที่เขาเนี่ยจะเอาแอปใดแอปหนึ่งเนี่ยขึ้นมาอยู่ใน Apple กับ Android ได้แอปนั้นมันต้องถูกกฎหมายก่อน มีประโยชน์ต่อประชาชนไหม ถ้าแอปผิดกฎหมายไม่มีประโยชน์หลอกลวงคำถามถ้าคุณเป็น Apple ถ้าคุณเป็นเจ้าของ Android คุณจะยอมให้เอาแอปผิดกฎหมายขึ้นไหมคะ เข้าใจปะ เพราะฉะนั้น ลองดูคุณก็จะไม่ยอมถูกปะลองตั้งคำถามกลับ เป็นเจ้าของ Apple เป็นเจ้าของ Android เราจะยอมให้เอาแอปพลิเคชันเนี่ยที่มันหลอกลวงเนี่ยขึ้นไหม ไม่พอนะ ไม่พอนะตอนนี้มันอยู่ติดอันดับ top 10 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้ามันผิดกฎหมายเนี่ย มันเสียชื่อเสียง Apple กับ Android ไหมคะ ใช่ป่ะคุณก็น่าจะตอบได้เองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะข้อที่1ค่ะนะคะแอปพลิเคชัน Shop Genix สามารถดาวน์โหลดใน App Store Play Store ได้ข้อที่2ค่ะนะข้อที่2บริษัท Shop Genix นะคะ แน่นอนไม่ยอมอยู่แล้วบริษัท Shop Genix นะคะทุนจดทะเบียนของบริษัทค่ะทุกคนค่ะ ทุนจดทะเบียนบริษัท20ล้านบาท ใครเปิดบริษัทจะเข้าใจว่าการเปิดบริษัทบริษัทหนึ่งจะต้องมีทุนจดทะเบียนถูกไหม ปกติเนี่ยมีทุนจดทะเบียนแค่1ล้านก็เปิดบริษัทได้แล้วแต่วันนี้ Shop Genix ค่ะทุนจดทะเบียน20ล้านบาท ไม่ใช่บริษัทไก่กาอาราเล่นะจ๊ะ ถ้ามีทุนจดทะเบียน1ล้านบาทใครๆก็เปิดได้ถูกปะแต่นี่20ล้านบาทค่ะทุกคนค่ะ มัน20ล้านบาทไม่พอนะคะบริษัทมีตัวตนจริงไหมนะมาหาได้หรือเปล่านะคะบริษัทนะคะมีตัวตนนะคะอยู่ตรงลาดพร้าวจะมาจากเลียบด่วนรามอินทราก็ได้จะมาจากทางเกษตรนวมินทร์ก็ได้นะคะมูลค่านะคะที่ดินรวมสิ่งปลูกสร้าง120ล้านบาท บริษัทเรานะคะไม่ได้จดหรือจัดตั้งที่คอนโดไม่ได้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ไม่ได้อยู่ในบ้านจัดสรร no จ้ะเป็นบริษัทนะคะ นะตัดปัญหาแล้วเนาะว่าแอปนี้เป็นแอปจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงมันไม่อยู่ใน App Store Play Store หรอกข้อที่2นะคะแอปจะปิดตัวเร็วไหมมีอะไรอะหลอกลวงหรือเปล่าคำว่าหลอกลวงเนี่ยนะคะมันไม่เกิดขึ้นกับแอปพลิเคชันที่ติด top 10 หรอก ใน App Store Play Store ไม่งั้นเสียชื่อค่ะเสียชื่อใครเสียชื่อ Apple เสียชื่อ Android เขาอุตส่าห์สร้างชื่อเสียงมาระดับโลกขนาดนี้นะคะ โอเคไหมเคลียร์นะคะนี่คือเคลียร์เนาะ โอเคค่ะดังนั้นนะคะเคลียร์คำถามเรียบร้อยแล้วนะคะแอปพลิเคชันนะคะเป็นสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ที่นะคะที่หนึ่งเลยเรารวบรวม นะรวบรวมแอปต่างๆที่โด่งดังในประเทศไทย มันก็เหมือนแอป Shopee หรือเปล่ามันก็เหมือนแอป Lazada หรือเปล่าพี่ก็ใช้จ่ายอันนั้นอยู่แล้วทำไมพี่ต้องมาใช้จ่ายผ่าน Shop Genix ด้วยล่ะ คุณคะถ้าวันนี้แอปเรามันเหมือนแอปอื่นๆน่ะเราไม่ทำออกมาเพื่อให้พวกคุณมาด่าเราหรอกว่าแอปพลิเคชัน Shop Genix นะคะมันนะคะไม่ได้มีหน้าที่ในการรวบรวมแอปพลิเคชันต่างๆที่โด่งดังในประเทศไทยมาแค่อย่างเดียวนะ แต่สิ่งที่มันแตกต่างจากแอปอื่นๆก็คือ เราสามารถใช้จ่ายแล้วได้เงินคืน